คือทำสวยครบวงจรแบบ luxury ทัวร์แม่เขาทำกันยังไงผิวน้ำจังเลยโอ๊ยเจ็บอุ้ยเห็นไหมล่ะ
เราจะใช้ผลิตภัณฑ์มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ
จะมาเป็นเข็มกัดเหมือนกันไม่ได้เนาะจะมากิบกับหนีบไม่ได้นะเธอช่วยดูที่การเล็บของฉันหน่อย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะกลับพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะ
วันนี้มาในคอนเซปต์เซ็กซี่ของจริง
หรอ
วันนี้เรามาทำอะไร
แดดร้อนจังเลย ทำทำไมอะวันนี้นะคะเพื่อนๆมิวกี้จะพาเพื่อนๆอะมาดูไลฟ์สไตล์ของมิวกี้หนึ่งไลฟ์สไตล์ที่มิวกี้เชื่อว่าหลายคนอะดูแล้วอาจจะแบบเฮ้ยแค่นี้เองเหรอหรือบางคนอาจจะดูแล้วเฮ้ยเปิดโลกมากหรือว่าบางคนอาจจะดูแล้วแบบเฮ้ยเวอร์จังอะหรือบางคนอาจจะดูว่าเฮ้ยธรรมดามากๆพูดได้เลยว่าคลิปเนี้ยแล้วแต่คนจะมองแต่นี่คือไลฟ์สไตล์ของฉัน ในบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ได้ตลอด
เรามาทำอะไรคะ
วันนี้ฉันจะมาทำผม ทำเล็บพิเศษยังไงก็เคยเห็นแล้วนี่พาไปทำเล็บก็อาจจะบ่อยพาไปทำผมก็อาจจะบ่อยแต่วันนี้มันตรงคอนเซ็ปต์เลยคือทำสวยครบวงจรแบบ luxury
อ๋อ ลักชูที่หนึ่งคือตอนนี้เราอยู่กันที่
โรงแรม Four Seasons เขาไม่ได้จ้างนะคะร้านก็ไม่ได้จ้างเคยมาพักที่นี่จ่ายเองแล้วก็มีโอกาสได้มาสัมผัสร้านน้ำผมที่นี่แล้วรู้สึกว่าแบบชอบมากแต่วันนั้นเวลามันน้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบการทำซาลอนแบบทัวร์แม่ทัวร์นะอย่าเรียกตัวทัวร์แม่เขาทำกันยังไง
วันนี้เราจะพูดแบบนี้กันทั้งคลิปเลยใช่ไหมคะ
ก็แบบบรรยากาศมัน luxury อะ
เราไปดูกันดีกว่า <laughs> ว่าในร้านมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ascend of Beauty Salon ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งด้านนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะมาค่ะทุกคน มิวกี้เคยมาแล้วตอนนั้นครั้งที่เรามาทำรู้สึกว่าแบบชอบมากเลยเดี๋ยวคราวหน้ามีเวลาจะกลับมา
เดี๋ยววันนี้นะคะจีน่าจะแนะนำในส่วนของทรีทเมนต์พาราฟีนมือเท้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นเจล manicure เจล pedicure ค่ะ
จัดเต็มเลยค่ะวันนี้แบบคุณพี่จีน่ามีอะไรที่อยากจะให้มิวกี้ทำก็บอกเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันว่างของมิวกี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวทำในส่วนของเล็บก่อนนะคะ
อุ้ยก็คือว่าถ้าเพื่อนๆมาแล้วกลัวชุดจะเปิดนะคะหรือว่ากลัวว่า จะหนาวก็สามารถใส่ชุดของทางร้านได้อุ้ยเป็นซีลเธออะห่มไว้หน่อยแล้วกันเซ็กซี่
ถอดทั้งหมดแล้วใส่แค่ซิล
แค่นี้แบรนด์ยังเอาหมอนมาปิดกลัวหวอดจะออก
ต้องการทรงไหนดีคะ ทรงโค้ง
ทรงอย่างแบด
<laughs> ทรงยังแบดแซดยังบอยอันนี้เมื่อกี้เป็นทรงไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณพี่เลย
เราจะตะไบเล็บก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีคะ
เราจะใช้ผลิตภัณฑ์อานสมาแนงนะคะ
ค่ะ
มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว scrub นะคะ เราสามารถ
ค่ะ
scrub ได้ทั้ง whole body เลยค่ะ
หอมมากน่ากิน
แล้วก็จะมี glitter ด้วยนะคะตัวนี้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ สีดำจะสำหรับคุณผู้ชาย
คุณผู้ชาย
ค่ะ
แล้วมีตัวไหนที่แบบแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
เราจะมีทั้งครีมอาบน้ำ conditioner แล้วก็เป็นแชมพูนะคะ อันนี้สกัดจากธรรมชาตินะคะ ลูกค้าจะไม่มีการแพ้
แพ้
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งในยุคที่ยังไม่ได้นิยมทาสีเจลมากนะก็คือเวลาไปร้านทำเล็บแล้วเราใส่รองเท้าที่เป็นแบบสวมมาร้านนี้เขามีนะคะเผื่อว่าคุณผู้หญิงที่จะเป็น feel แบบว่าอยากจับจ่ายใช้สอยซื้อรองเท้าใหม่ได้เลยใช่ไหมคะสีส้มดีไหมนะชา
รองเท้ามาแล้วค่ะคุณผู้หญิง
สวยมาก
ลองสวมดูก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะอุ้ย มันสวยอ่ะชอบอ่ะสีสวยด้วยอ่ะ รับหนึ่งคู่
ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลย สำหรับคนมิวกี้
Oh my goodness ผิวงามจังเลย
ค่ะ
สดชื่นมากสักหน่อยไหมคะพี่ออน
พี่ออนตัดหนัง
ก็แบบว่า
เดี๋ยวจะมีของแถม
เดี๋ยวพี่ออนจะตัดนิ้วน้องมิวกี้ไปด้วยนะคะไม่ได้ตัดหนังธรรมดา พี่ออนบอกว่าตื่นเต้นมากเมื่อกี้บอกว่าทำไมต้องตื่นเต้นนะคะมิวกี้เป็นคนตลกค่ะมิวกี้ไม่เวียนเวียงโอ๊ยเจ็บ
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
ดุ้งพี่ดุ้ง
โสดหรือเปล่าคะเนี่ย
มีครอบครัวแล้วค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเรามีครอบครัวแล้วเราจะมีอีกไม่ได้เราต้องบอกว่ายังโสดอยู่เทคสอง
โอ้ ยิ้มก็ได้
มีครอบครัวหรือยังคะเนี่ย
โสดค่ะ
อุ้ยเก๋มากทิ้งมาด้านล่างไปได้เลยนะคะหนูว่าชอบคนนี้ค่ะ เขามีแฟนเขามีแฟนแล้ว
รู้กันสองคน
สองคนเท่านั้นพี่ว่าหนูจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ยอมว่าต้องไปลงนะยอมว่าต้องไปลงนะ
ขอบคุณมากที่ช่วยโปรโมทหนังให้หนูนะคะ มึงมันไม่ได้เตรียมนะ
ใช่ค่ะ
17 สิงหาคมนี้นะคะเจอกันที่โรงภาพยนตร์นะคะหนังของหนูจริงๆค่ะหนูเป็นนางเอกเรื่องนาหน้าทอง
โอ้จริงเหรอคะโอ้ย
ใช่ค่ะ
พี่ออนไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนนะเดี๋ยวสักครับก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ หอมจัง glitter กริตอะไร
พี่จีน่าคะที่นี่มีบริการทำอะไรบ้างนอกจากทำเล็บค่ะ
ค่ะ เราจะมีทำทรีทเมนต์เส้นผมนะคะ มีหลายตัวเลือกมากเลยค่ะ ในส่วนของ GT นะคะ Gentleman Tonic นะคะ Mayfair เนี้ยจะเป็นแฟรนไชส์ของทางลอนดอนนะคะ เราจะมีที่ประเทศไทยที่เดียว คือที่โรงแรม Four Seasons Hotel
ราคาเริ่มต้นทำผมที่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นในส่วนของสระไดร์นะคะ สตาร์ทอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ทำเล็บเราจะสตาร์ทอยู่ที่ถ้าเป็น classic manicure อยู่ที่ 2,300 บาท บริการของเราอีกอย่างนะคะ ก็คือการทำ waxing นะคะ หัวจดเท้าเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ราคา 800 บาทขึ้นนะคะ
พี่ออนค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำ
ค่ะ พาราฟินค่ะค่ะ
พาราฟิน
อันนี้คือครีมก่อนจุ่มนะคะ
การทำพาราฟินก็คือจะช่วยทำให้มือกับเท้าของเรานะคะ แบบมีความนุ่มชุ่มชื่น นุ่มจริงๆนะแบบพอหลังจากทำจะแบบรับรู้ได้เลยว่าแบบมีความนุ่มอะไรเงี้ย
อืม
ที่จะเห็นอีกอย่างหนึงเนี่ยคือหม้อร้อน
ที่ทำอย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ3 ครั้ง ร้อนไหมคะ
ร้อนนิดนึงค่ะ โอเค
จุ่มแล้วก็ขึ้นเลยอีกรอบนะคะ
แก ฉันเหมือนมือใหญ่ขึ้นอะ
3 โอเคค่ะเดี๋ยวโอเคแล้วเราก็ใส่ถุง ทิ้งไว้ประมาณ15 นาที อันนี้เราจะมีถุงมือด้วย
เพิ่มความอบอุ่นให้กับน้อง
จะช่วยเลื่อนเลือดลมด้วยนะคะ จะทำให้เลือดลมหมุนเวียน บางทีนิ้วลงนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นโทรศัพท์เยอะอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้
ล็อกเลย ให้แบงคนเดียว โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ เก๋จะตาย
เราขอเก็บหม้อนะ
เก็บหม้อได้เลยค่ะ <laughs> นาเมื่อกี้ก็ขออนุญาตเก็บหม้อเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวหม้อมันจะออกนะคะ วันนี้คือเราก็จะบอกพี่จีน่าไปเลยว่าเราขอทำแบบตัวแม่ ขอตัวที่จึ้งที่สุด
พี่น้อยหน่าคะอยากให้พี่น้อยหน่าช่วยดูแลอยากจะรู้ว่าวันนี้คอร์สของพี่มิวกี้อะค่ะจะเป็นในคอร์สอะไรดีคะ
อ๋อเราก็จะเชิญคุณมิวกี้มา analyze หนังศีรษะก่อนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาทำทรีทเมนต์เป็นตัว
อืม
Luxury เลยนะคะ จะดูแลในเรื่องของเส้นผมจากภายในสู่ภายนอก
ถ้าอย่างนั้นนะคะนาซาขอจัดเป็นแบบเซตใหญ่ให้คุณมิวกี้เพราะว่านานๆทีเนี่ยเขาจะมีเวลาเข้ามาดูแลเส้นผมค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเซตนี้ชุดใหญ่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายมากเลยอ่ะเธอ feel สบายมากเลยอ่ะ
เราจะเหมือนทำสปานวด
มือเบามาก แล้วแบบชอบการล้างเล็บที่เนี้ยไม่ล้างนานแล้วก็ไม่เสียหน้าเล็บอะแล้วมันออกง่ายมากเลยไม่ต้องมานั่งแซะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ หน้าเล็บพังอะจึ้งอะ อันเนี้ยแหละความลักชู มีนวดจนลูกค้าแบบหลับไปเลยนะคะหลับ
มีค่ะเกือบทุกคนเลย
ระหว่างนี้ก็จะไปทำผมรอนะคะ แล้วก็ไปทำพาราฟินเท้าตรงนู้น แล้วก็ไปทาสีเล็บตรงนู้น วันนี้ไม่รู้ว่าคุณอาชาเขาเลือกโปรแกรมอะไรให้ ดิฉันมีหน้าที่เป็นผู้ตาม มาแล้วค่ะ พี่น้อยน่าเริ่มตรวจได้เลยได้ถือได้
ช่วยกัน เดี๋ยวพี่จะทำการวิเคราะห์หนังศีรษะและสภาพเส้นผมนะคะว่าของคุณผู้หญิงนะคะจะเหมาะกับทรีทเมนต์ตัวไหนบ้าง แล้วก็หนังศีรษะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้หนังหัวหนูนะคะมันขาวมากเลยอะ
สภาพหนังศีรษะถือว่าสะอาดนะคะ
ถ้าไม่สระมันจะเป็นไงคะ
ค่ะ จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ หรือถ้าบางคน sensitive ก็จะมีสีแดงๆ เห็นที่โคนผมไหมคะ ปกติแล้วก็จะมีรูขุมขนที่เปิดนะคะ แต่บางจุดก็จะปิดไว้ เพราะว่าอาจจะด้วยความมันด้วย ทรีทเมนท์ที่น้อยหน่าแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัว exfoliate นะคะเป็นการผลัดเซลล์ขจัดสิ่งอุดตัน
ค่ะ อือหือ
เป็นการเตรียม หนังศีรษะเพื่อที่จะทำทรีทเมนต์ต่อไปนะคะ
โอเคค่ะคุณณชาขอบคุณมากเลยอยู่ทุกที่เลยอ่ะเป็นพยาบาลด้วยแล้วอยู่ร้านน้ำผมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณณชาโลดมีกี่อาชีพอะคะ
เวลาที่เรามาเราก็จะรับจ็อบเสริมไปด้วยเลย
อ๋ออุ๊ยทำไมอะมันนวดเหรอ
มันนวดค่ะเตียงที่นี่เราจะเน้นให้ลูกค้าผ่อนคลายในระหว่างที่สระผมนะคะทรีทเมนต์แรกเราจะเป็นการสครับหนังศีรษะนะคะ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นตัวสครับค่ะสกัดจาก wax pearl นะคะจะช่วยผลัดเซลล์หนังศีรษะลดความมันทำให้หนังศีรษะสะอาดขึ้นนะคะและลดกลิ่นด้วยค่ะ
โอ้ย สบายหนังศีรษะมากเลยค่ะคุณเนย ทุกคนดูนะคะ อุ้ยนุ่มมากนุ่มจริงนุ่มมาสุดเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
พาราฟินเท้ากับเส้นผมตอนนี้จะเป็นขั้นตอนอะไรคะ
เคราตินทรีทเมนต์นะคะ
สวัสดีค่ะคุณมิวกี้
ไม่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณก็เป็นพนักงานของ Four Seasons เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คือถ้าเวลาเราหิวเนี่ยเราสามารถสั่งอาหารจาก Four Seasons ได้เลย
ใช่ค่ะ
ผัดไทยกุ้งไม่เอาไม่เอา
ถั่วงอกค่ะ
หรอดิฉันขอบูราต้าไม่เอามะเขือเทศน้องเลิศเดี๋ยวไปทำงานกับพี่ได้เลยน้องคนนี้ก็อยู่ทุกที่เนาะ เมื่อกี้น้ำเปล่าเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่น้ำเปล่านะคะที่ฉีดอันนี้เป็นเซรั่มนะคะ
ตายแล้วมันฉีดเยอะขนาดนั้นเหรอคะ
ค่ะใส่ให้เต็มที่เลยนะคะเพื่อสุขภาพของลูกค้านะคะ
ฉีดจนหมดขวดจริงๆ
ค่ะ ลักชูนะคะลักชู เรายังไม่จบอยู่แค่นั้นนะคะเรายังต้องใส่ทรีทเมนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ
แค่เจลนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเคราตินทรีทเมนต์นะคะสกัดจากขิงฮาวายนะคะ
มันรสอะมันขิงฮาวายมันจะมาขิงตลาดวงเวียนใหญ่ไม่ได้ฉะนั้นจะมาเป็นขิงเหมือนกันไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของขนแกะนะคะต้องนิวซีแลนด์นะคะ
อ๋อสกัดมาจากขนแกะจากนิวซีแลนด์
Yes
จะมาเป็นแกะราชบุรีไม่ได้นะคะ เป็นคนหัวร้อนอยู่แล้ว
เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้นะคะโกรธมากจนควันออกหัวต้องแสดงยังไง
ตอนนี้ฉันหายโกรธละควันจะไม่ออกหัวละ
เดี๋ยวเราให้มันเย็นสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปล้างผมกันนะคะ
ได้เลยค่ะแกดูเข็มกัดดีเนยจะมาเป็นเข็มกัดเหมือนกันไม่ได้เนาะจะมากิบกับหนีบไม่ได้นะ หอมมากรู้สึกสบายหนังศีรษะเวอร์
ทำอะไรคะ
ทาสีเล็บเท้าเจลค่ะ
เธอช่วยดูที่การเล็บของฉันหน่อยมันรักชูเกินปะไข่มุกไข่อะไร โอเคตรงนี้ได้เลย ฉัน feel แบบไม่ลุกไปไหนแล้วอะอยู่ตรงนี้แล้ว
ออเดอร์อาหารมาที่นี่ได้เลย
รับประทานไปพร้อมๆกันเลย เสร็จแล้วนะคะ สำหรับทรีทเมนต์วันนี้
นุ่มและหอมมากๆค่ะ
เด้งด้วยค่ะ
นี่ผมหรือสปริงเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้ฉันได้ดูแลตัวเองแบบเต็มที่ดีมากอะ
อยากรู้เลยค่ะ
ว่าบิลละเท่าไหร่เนาะพี่ณชาเริ่มเลยค่ะ
ได้ค่ะระหว่างดูบิลเนี่ยรบกวน ทานอาหารก่อนได้นะคะ เพื่อความผ่อนคลายค่ะ
ผัดไทยอร่อยมันจำได้ว่าที่นี่ผัดไทยอร่อย
ขออนุญาตนะคะมิวกี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
happy มาก
เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งบิลนะคะ ในรายการวันนี้นะคะ ที่คุณมิวกี้ได้รับการบริการนะคะ total price วันนี้นะคะจะอยู่ที่ 22,660 บาทค่ะ เบาๆค่ะ
เบาไม่แรง อาหารก็ต่างหากนะคะทุกคนค่ะสำหรับมิวกี้ถามว่าราคานี้แรงไหม ก็อาจถือว่าสูง แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่มิวกี้ทำวันนี้มันหลายอย่างถ้าพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ที่โอเคเลย แล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าทางร้านเลือกให้เรามาแล้วแบบดีที่สุดนะคะ ตามโจทย์ที่เราต้องการ การบริการชอบมาก และที่สำคัญก็คือความ private อย่างเราอย่างเงี้ยเราเจอคนเยอะๆวุ่นวายมากมายแล้วบางทีเราต้องการความเป็นส่วนตัว เอาจริงๆนะคือทุก detail อะของที่เนี่ยเขาเก็บหมด คือมีการแยกโซนชายหญิง เสื้อคลุมก็ยังเป็น silk ที่การเล็บก็ยังเป็นมุกแบบเข็มกลัดต่างๆ การเสิร์ฟเห็นไหมเขาก็เสิร์ฟแบบ sparkling wine เราแล้วอะความ luxu ต้องให้สำหรับมิวกี้นะคุ้มค่า คือต้องบอกแบบนี้ว่ามิวกี้เนี่ยเป็นคนที่มีเวลาน้อย เพราะชีวิตเรามันยุ่งมากแล้วว่ามันต้องทำอะไรเยอะอะแล้วถ้าเราจะมาอยู่ในนี้แบบ 4-5 ชั่วโมงทีมก็อ่อมเหมือนกันนะ แต่เนี่ยวันนี้ใช้เวลาการทำทั้งหมดที่เห็นนะคะคือเป็นเวลาจริงคือ 2 ชั่วโมง วันนี้ค่ะเพื่อนๆ ร้าน A Sense of Beauty by Sasha นะคะ ก็คือคุณซาชาเนี่ยฝากพี่จีน่ามาบอกว่าถ้าแฟนๆ ของ Milky Praiya มา แล้วก็แคปหน้าจอมา แล้วบอกว่ามาจากช่องคุณแม่ Milky Praiya ค่ะ เขาลดให้เลยค่ะ 20% เยอะนะ
เยอะจริง
ถือว่าเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะ เรามาเองนะ ทางร้านไม่ได้ติดต่อไปเพื่อให้มารีวิวนะคะ คือมิวกี้เคยมาทำผมที่นี่แล้ว รู้สึกชอบหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอะจะกลับมาทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็เลยให้คุณณชาติดต่อมา คืออยากให้เพื่อนๆอะได้เปิดประสบการณ์กับซาลอนที่เรียกว่า Luxury แบบจริง ๆ นะสำหรับเราอะเราคิดว่าร้านเนี้ยคือร้าน Luxury นะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันเป็นร้านเล็กๆก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าข้าวของแบรนด์ต่างๆเนี่ยปังแน่น สวยยัง
สวยมาก
ดูผมแบบ เด้งได้
อุ้ย
วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิวกี้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มีร้านที่แบบ luxu จัดจ๋าไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ป้ายยาบอกมิวกี้มาได้เลยนะคะมิวกี้จะบุกไปแน่นอนค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
<laughs> สะบัดจนคอเคล็ดแล้ว
ไม่มีใครห้ามเลย กลับบ้านละ ถ้าเราไปในสถานที่ Luxury เราจะไม่ออเดอร์ว่าขอตัวที่แพงที่สุดอะค่ะ เราต้องพูดว่าวันนี้มิวกี้รู้สึกว่าแบบอยากดูแลตัวเองมากๆเลย ขอเป็นตัวที่กำลังมา แล้วก็เป็นตัวที่ดีที่สุดที่พี่จีน่าคิดว่าเหมาะกับมิวกี้อะค่ะ ดูดีกว่าไหม ดูดีกว่าตัวที่แพงที่สุด ดูแบบ ตัวข้างๆฟังแล้ว อะไรอะ